วันนี้จะพามาดูหนอนที่กินก้านกุหลาบหรือกิ่งกุหลาบนะคะ กิ่งแข็งๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเมื่อกี้ หนูมานั่งดูว่าทำไมกุหลาบของหนูมันตายไปสองกิ่งใหญ่ๆนะคะ นั่งตัดไปตัดมาตัดเรื่อยๆค่ะ เจอตัวแล้วค่ะเนี่ย ตัวที่อยู่ข้างในนะเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยหัวแข็งๆแบบนี้ค่ะ มันกินกุหลาบเลื้อยสีแดงต้นนี้ค่ะ หนูสังเกตดูว่า ทำไมมันตายแล้วตายอีกตายลงไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อวานก็มาดู วันนี้ก็มาดูกลางคืนก็มาส่องนะคะ มันจะเป็นขี้เลื่อย ขี้เลื่อยอยู่ในโคนต้นเนี่ยค่ะ เป็นขี้เลื่อย เมื่อวานหนูก็ มาเขี่ยนะคะ กลางคืนก็มาส่อง ตอนนี้เห็นแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ มันออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย ตัดยาวประมาณเมตรกว่าๆนะคะ กิ่งนี้ ตัดมาเรื่อยๆ ตัดมาเรื่อยๆ เจอตัวก็เลยจะถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ ตัวแบบนี้ นี่ค่ะ มันจะเป็นขี้เลื่อยนะคะ เราไม่เห็นตัวมัน เจอแล้วเนี่ยหนูก็เพิ่งเจอครั้งแรกนะคะ ปกติเห็นแต่ในทีวี เห็นแต่ในทีวีว่ามันเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นรูแล้วค่ะ รูกิ่งของเรามันจะเป็นรูเนี่ย หนูตัดมาเรื่อยๆ ตัดมาเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย ตัดมามันจะกินเข้าไปเป็นรูเนี่ยค่ะ เจอแล้วค่ะ ตัวการเลยเนี่ย เนี่ย ตัดนั่งตัดเมื่อกี้เนี่ย มันจะกินมาอย่างเงี้ย กินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ เนี่ย ไม่ใช่ปีนี้นะ ปีที่แล้วหนูก็มาเคลียร์เอายามาฉีดอุดรูมันไว้ มันก็ขึ้นมาข้างบนไต่มาเรื่อยๆนะคะ เนี่ย จับดูเนี่ย เป็นแบบนี้ นะ เป็นแบบนี้ กินมาเรื่อยๆ มีอีกตัวหรือเปล่าไม่รู้ นี่ เป็นแบบนี้แล้วค่ะ เห็นแล้วเนี่ย ดูสิคะ กุหลาบเลื้อยสีแดงไว้ทำไม ปีนี้มันไม่งามไม่งาม ตายไปเรื่อยๆ ตายไปเรื่อยๆ ดูสิคะ นี่ เจอต้นตอ ดู กุหลาบหนามกุหลาบทิ่มเลือดออก นี่ค่ะ เราสังเกตดูว่าทำไมรู้เหรอคะเนี่ยค่ะ กิ่งมันตายแล้วกิ่งมันก็ใบเหลืองเหี่ยวแห้งลงทุกวันทุกวัน สังเกตทุกวัน เอ๊ะ มันมันไม่ปกติค่ะ ก็เมื่อคืนก็มาดู คืนก่อนก็มาดู มันเป็นขี้เลื่อย เลื่อย ขี้เลื่อยใหม่ๆเลยนะคะ ต้องฆ่ามันนะคะ เนี่ย ตัวเนี้ย ของแท้แน่นอนเลยค่ะเนี่ย ดีนะคะ เห็นต้นเดียว เนี่ยค่ะ ตัด ตัดจากตรงไหนแล้วคะ จัด ตัดจากตรงนี้เลยค่ะเนี่ย ตัดจากตรงนี้เลยนะคะ ขี้เลื่อยมันจะกองอยู่แถวนี้ค่ะ ตัดจากตรงนี้ แล้วมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ลักษณะเดียวกัน แล้วก็คิดว่ามันจะมีอยู่ เนี่ยมาดูต้นนี้นะคะ ต้นเนี้ย เนี่ยกุหลาบเลื้อยสีขาวเนี่ย กุหลาบเลื้อยสีขาวต้นเนี้ยที่หนูบอกว่า เดี๋ยวตายเดี๋ยวก็งามเดี๋ยวตายเดี๋ยวก็งามเนี่ยเนี่ยมันมีรูข้างในอยู่ในเนี้ย ตัวนี้ต้องฆ่านะคะ ที่ถือมานี่คือต้องฆ่ามันนะคะ เนี่ยเนี่ยมันมีรูมันกินอยู่ในรูข้างในเนี่ย รูฝั่งนี้ก็มีหนึ่งรูฝั่งนู้นก็มีหนึ่งรูเนี่ยมันอยู่ในนี้ละค่ะในหัวกุหลาบเนี่ยหนูหาไม่เจอ เนี่ยแต่กิ่งกระโดงมาให้ก็สามกิ่งสี่กิ่ง กิ่งเก่าก็ตายกิ่งใหม่ก็มา แกะมาแล้วนะคะมีตัวเดียวหรือสองตัวไม่รู้เนี่ย นี่เห็นไหม นี่ เฮ้ย อย่าแยงนะคะที่หนูเคยพูดว่ามันเหมือนรถด่วนเมืองไทยอะค่ะที่อยู่ตามไม้ไผ่นั่นแหละค่ะเนี่ย เหมือนเพราะว่าเห็นในทีวีนะคะเนี่ยหัวแข็งๆปากแข็งๆมันนี่อะไรกินได้ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวร้ายตัวดีเลยเจอแล้ว หวังว่ากุหลาบสีแดงหนูมันจะรอดนะคะ เจอแล้วนะคะ นี่ กุหลาบแดงหนูตายไปตั้งหลายกิ่งเลยค่ะกิ่งใหญ่ๆนะคะ เนี่ยหนึ่งตัว เนี่ยค่ะ มันกินอยู่ในเนี้ย เนี่ย ตัวร้ายตัวดี นะกลัวมันจะมีในหัวกะโหลกกุหลาบถ้ามีในหัวกะโหลกกุหลาบนี่ คือแย่เลยนะคะเพราะหายังไงก็ไม่เจอ <coughs> โชคดีเจอจนได้อะ ตัดใจตัดทิ้งดีกว่านะคะจับไปจับมาเอ๊ะทำไมมันนิ่มขึ้นมาจนจะถึงเม็ดหนึ่งแล้ว นี่นะคะลองสังเกตดูนะคะ โอเคค่ะพาดูหนอนนะคะ